สวัสดีค่ะ เจอกันกับบทปฏิบัติการที่ 2 นะคะ บทปฏิบัติการที่ 2 จะเป็นการหาปริมาตรและความหนาแน่นของวัสดุทางชีวภาพนะคะ น้ำหนักของวัสดุนั้นสามารถทำการชั่งได้โดยตรงนะคะ โดยการชั่งน้ำหนักซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วๆไปนะคะ ส่วนวิธีการหาปริมาตรนะคะ เราสามารถนำวัสดุนะคะ ไปหาได้หลายวิธีนะคะ โดยทางตรงนะคะ เราจะใช้หลักการแทนที่ด้วยของเหลวหรือของไหลนั่นเองนะคะ โดยการที่เราหาความหนาแน่นและปริมาตรเนี่ยค่ะ มันจะบ่งบอกนะคะว่าวัสดุทางชีวภาพนะคะ เราจะมีการเก็บเกี่ยวยังไงนะคะ ใช้กับบรรจุภัณฑ์แบบไหน และมีการเก็บรักษาแบบไหนนะคะ รวมถึงนะคะ การออกแบบกระบวนการแปรสภาพวัสดุนะคะ ทางชีวภาพของเราด้วยนะคะ วัตถุประสงค์นะคะของบทปฏิบัติการนี้ก็คือให้นิสิตนะคะได้เรียนรู้ถึงการหาปริมาตรนะคะ จะใช้หลักการแทนที่ รวมถึงการคำนวณหาค่าความหนาแน่นของวัสดุอาหารอย่างเหมาะสมนะคะ วัสดุที่ใช้ในการศึกษาก็จะมี1นะคะ ผักและผลไม้ก็จะได้แก่มะเขือเทศนะคะ มะนาวนะคะ และก็ส้มนะคะ ทั้ง 3 ชนิดนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อให้เห็นรูปร่างนะคะที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็เมล็ดธัญพืชนะคะ ก็จะมีถั่วแดงนะคะ ถั่วเขียวนะคะ แล้วก็ เมล็ดข้าวโพดนะคะ ซึ่งทั้ง 3 เมล็ดนี้ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โจทย์นะคะที่เราจะศึกษาในวันนี้นะคะก็คือ1นะคะ การหาปริมาตรนะคะของผักและผลไม้นะคะ ซึ่งมีด้วยกัน2วิธีก็คือการแทนที่นะคะ แล้วก็อนุมานให้มีรูปทรงทางเรขาคณิตนะคะ และค่าความหนาแน่นของผักและผลไม้เหล่านั้นนะคะ 2. หาปริมาตรของเมล็ดธัญพืชด้วยวิธีการแทนที่ ซึ่งเราจะใช้การแทนที่ด้วยก๊าซนะคะ เพราะว่าเมล็ดธัญพืชนะคะมันมี ลักษณะเบานะคะ ถ้าเรานำไปแทนที่ด้วยน้ำนะคะ มันก็จะไม่จมน้ำ เราจึงใช้วิธีการแทนที่ด้วยก๊าซแทนนะคะ และรวมถึงการหาค่าความหนาแน่นของเมล็ดธัญพืชนั้นด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์จะมีนะคะ กระบอกตวง บีเกอร์นะคะ ถาดนะคะ กระบอกนะคะสำหรับใส่น้ำกลั่นนะคะ แล้วก็น้ำกลั่นนะคะ เวอร์เนียนะคะสำหรับวัดขนาดนะคะ ด้าน A B C นะคะ วัสดุสำหรับกดตัวอย่างนะคะ เครื่องชั่ง แล้วก็มีตัวอย่างนะคะที่ใช้ก็จะมีนะคะ ผลส้มนะคะ มะเขือเทศนะคะ มะนาวนะคะ ก่อนที่เราจะหาปริมาตรและน้ำหนักนะคะ เราจะต้องมาหาค่า A B และ C นะคะของวัสดุชีวภาพนะคะ โดยการวัดด้วยเวอร์เนียคาลิเปอร์นะคะ ด้าน A นะคะจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ด้าน B นะคะ ส่วนด้าน C นะคะจะตั้งฉาก แกน A และ B นะคะ เราจะทำการหาน้ำหนักของตัวอย่างนะคะโดยการชั่งนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการหาปริมาตรนะคะของตัวอย่างของเรานะคะเราก็จะทำการหาปริมาตรและน้ำหนักของน้ำที่รื้นของผลมะนาวนะคะ เราจะใส่ถาดนะคะแล้วก็เท ใส่บีเกอร์นะคะแล้วก็ใส่น้ำนะคะ จนปริ่มนะคะ แล้วก็ ใส่มะนาวผลมะนาวลงไป จะเห็นได้ว่ามะนาวนะคะจมน้ำทั้งผลนะคะ ทำให้เราสามารถหาปริมาตรของมะนาวทั้งผลได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหนักของน้ำที่รื้นออกมาจากผลมะนาวนะคะ เราก็เอามาหา ปริมาตรนะคะ ในการหาปริมาตรตัวอย่างบางตัวอย่างนะคะเวลาที่เราปล่อยลงไปนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะจมได้หมดทุกส่วนนะคะเราจึงมีวัสดุสำหรับกดทับในการ ใช้ในการกดทับเพื่อให้เจ้าตัวอย่างของเรานะคะถูกถ่วงแล้วก็จมดิ่งลงไปในน้ำแล้วก็สามารถที่จะจมได้หมดทั้งผลนะคะ โดยเรามีวัสดุในการกดทับก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เราจะมาทำการหาปริมาตรและ น้ำหนักของ ตัววัสดุกดทับนะคะเราก็เช่นเดิมนะคะเราก็วางถาดลงไปกดแท ใส่บีเกอร์นะคะนำน้ำใส่ ต่อไปนะคะเราก็จะหาปริมาตรและน้ำหนักนะคะของน้ำที่รื้นออกมาจากผลต้มนะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าผลส้มนั้นนะคะก็จะมีบางส่วนนะคะที่มันไม่จมน้ำเราจึงทำการใช้ตัวถ่วงนะคะ เข้าไปช่วยนะคะให้เจ้าผลต้มนั้นนะคะ จมน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่รื้นออกมานะคะทั้งของผลส้มแล้วก็ตัวถ่วงนะคะ นี่คือน้ำหนักนะคะของทั้งผลส้มและก็เจ้าตัวถ่วงนะคะ แล้วเราก็นำมาหา ปริมาตรนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหาปริมาตรและน้ำหนักของน้ำที่เดินออกมาจากผลมะเขือเทศนะคะเราก็ทำเช่นเดียวกันกับผลส้มนะคะ ผลของมะเขือเทศนะคะก็จะมีบางส่วนนะคะที่ไม่จมนะคะเราก็จะทำการ ใช้ตัวถ่วงเช่นเดียวกับผลส้มนะคะ
การหาความหนาแน่น ของวัสดุเกษตรโดยเฉพาะเมล็ดธัญพืชนะครับ จากการที่นักศึกษาได้เรียนรู้นะครับ ถึงลักษณะของรูปร่างรูปทรงและขนาดนะครับ ของเมล็ดพันธุ์ต่างๆ จะเห็นได้ว่ารูปทรง รูปร่างของเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นเมล็ดพันธุ์บางชนิดมีลักษณะเป็นทรงกลม บางชนิดเป็นลักษณะเป็นแบน บางชนิดเป็นลักษณะเป็นรูปเหมือนรูปไตนะครับ เช่นถั่วแดงเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นรูปทรงและรูปร่างและขนาดจะมีผลต่อความหนาแน่นนะครับ ในบทปฏิบัติการนี้เราจะศึกษาเรื่องความหนาแน่นของ เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะครับ และปฏิบัติการนี้นะครับ เราจะให้นักศึกษา หาปริมาตรของเมล็ดพันธุ์นะครับ ด้วยวิธีแทนที่ด้วยก๊าซนะครับ และนำเมล็ดธัญพืชไปชั่งน้ำหนักในแต่ละปริมาตร เราจึงมาคำนวณหาความหนาแน่นได้นะครับ ในการทดลองจะมีอุปกรณ์อยู่ 3 ชิ้นนะครับ คือเครื่องพิกนอมิเตอร์ ปั๊มลม และเครื่องชั่งครับ เครื่องพิกนอมิเตอร์นะครับส่วนของเครื่องจะประกอบด้วยนะครับวาล์วนะครับ3ตัวนะครับตัวที่ 1 x1 x2 และ x3 นะครับ แล้วก็ตัว pressure gauge นะครับสำหรับ วัดค่าความดันอากาศนะครับหน่วยเป็นบาร์นะครับ แล้วจะมีขวดนะครับสำหรับใส่ก๊าซนะครับ2ขวดคือขวด ก๊าซเข้านะครับขวดที่1และ ขวดที่2นะครับสำหรับ ใส่ตัวอย่างนะครับมีปั๊มลมนะครับสร้างอากาศในการทดลองนะครับเข้ามาในเครื่องพิกนอมิเตอร์นะครับ ในการทดลองลำดับแรกนะครับ เราก็ปั๊มลมให้เต็มถังลมนะครับ เตรียมขวดเช็ครอยรั่วต่างๆให้เรียบร้อยนะครับทั้ง2ขวดนะครับ ในการ calibrate เบื้องต้นนะครับการเช็ค ลมในขวดทั้ง2ขวด ขั้นตอนที่1เราทำการเปิดลมนะครับจากถังลมนะครับเปิดวาล์วนะครับจ่ายลมจากถังก๊าซ ก๊าซในถังลมก็จะเดินทางตามสายนะครับขึ้นมายังวาล์ว มารอในจุดวาล์วที่1นะครับเสร็จแล้วให้นักศึกษา เปิดวาล์ว ที่1นะครับ หมุนไปในแนวตรงนะครับค่อยๆหมุนนะครับ นักศึกษาจะสังเกตว่า ลมนะครับ จะค่อยๆ ขึ้นนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจน ได้2บาร์นะครับ2บาร์แล้วเราจึงหยุดตัวจ่ายลมนะครับ แสดงว่าในขวดที่1อันนี้มีลมเข้ามาแล้วคือ2บาร์นะครับต่อไปเราเปิดวาล์วที่2นะครับต่อคือ x2 นะครับตรงนี้ค่อยๆเปิดนะครับ ลม จะเดินทางสู่สายเส้นนี้นะครับ เข้ามาในขวดที่2นะครับ เกจจะอยู่ที่1บาร์นะครับ ลำดับขั้นต่อไปนะครับเราจะใช้ น้ำกลั่นนะครับเติมไปในขวดที่เราจะใส่ตัวอย่างนะครับโดยการเอาน้ำเข้าไปแทนที่ตัวอย่างนะครับให้เต็มขวดนะครับ เต็มขวดพอดีเลยนะครับ ให้นักศึกษานะครับทำการปิดขวดนะครับ เรามาเปิดวาล์วนะครับวาล์ว x1 นะครับวาล์วที่1นะครับเพื่อให้อากาศเข้าไปในขวดที่1ได้2บาร์นะครับ เราไปที่2บาร์เท่านั้นนะครับ เมื่อที่2บาร์แล้วเราปิดวาล์วนะครับปิดวาล์วนะครับ ต่อไปเราจะทำการเปิดวาล์วตัวที่2นะครับให้อากาศเข้ามาในขวดที่มีน้ำนะครับ เปิดวาล์วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันยังอยู่ที่2บาร์อยู่นะครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าขวดที่2นะครับมีน้ำเต็มไม่มีช่องว่างให้อากาศจากขวดที่1เข้าไปได้ ดังนั้น นะครับความดันของระบบที่อ่านได้จึงมีค่าเท่าเดิมคือ2บาร์นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราเปิดลมออกนะครับ มาให้ pressure gauge อยู่ที่0นะครับแล้วเราทำการ หมุนขวดเปิด เอาน้ำนะครับในขวดนี้ไปใส่กระบอกตวงและหาปริมาตรว่าน้ำเต็มขวดนี้มีกี่ ml หรือกี่ cc นะครับ มาใส่กระบอกตวงนะครับ กระบอกตวงแรกนะครับมีปริมาตรเท่ากับ 1,000 ml นะครับ น้ำยังเหลืออยู่นะครับเราก็ไปใส่กระบอกตวงที่2นะครับ ครับได้ว่าปริมาตรน้ำเต็มขวดนะครับเท่ากับ 1,140 ml ครับแล้วเราก็ไปหารเป็นสัดส่วนนะครับ 20% 40% 60% 80% และ 100% นะครับ บาทแล้วต่อไปเราจะมาทดลองจริงกับวัสดุชีวภาพนะครับทั้ง3ชนิดก็คือถั่วแดงถั่วเขียวแล้วก็ข้าวโพดนะครับ เราจะสาธิตการ หาปริมาตรถั่วเขียวก่อนนะครับเราเติมถั่วเขียวนะครับให้เต็มขวดเหมือนกับน้ำนะครับคือ 100% นะครับเราจะทัศนะ บอกเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับ20 40 60 80และเต็มคือ 100% นะครับไว้เรียบร้อยอันนี้คือ 100% นะครับปิดขวดแน่นนะครับเสร็จแล้วเรามาเปิดวาล์ว X1 วาล์วที่1นะครับ ให้ได้2บาร์นะครับ เราเปิดค่อยๆเปิดนะครับแล้ว pressure gauge จะขึ้นไปนะครับแรงดันที่2บาร์นะครับจะหยุดแล้วเราเปิดวาล์ว X2 นะครับ ไปที่ขวดที่มีวัสดุ คือถั่วเขียวนะครับ ครับอันนี้คือค่า 100% นะครับ ต่อไปนะครับเราเปิดลมออกนะครับ เมื่อทำที่100เสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำที่ 80% นะครับลักษณะการทำก็ เหมือนกับครั้งที่ 100% นะครับเปิดวาล์วที่1นะครับ ให้ได้2บาร์ เสร็จแล้วเราเปิดวาล์วที่2นะครับ ครับอันนี้เป็นค่าของ 80% นะครับ เมื่อ 80% เสร็จแล้วเราก็เอามาถั่วเขียวมาอยู่ที่ 60% นะครับ เราก็ทำเช่นเดิมนะครับเปิดวาล์ว1นะครับ จะได้ค่าที่ 60% ครับ ก็ทำที่ 40% นะครับ ก็ได้ค่าที่ 40% นะครับ ไปนะครับเราก็มาที่ 20% นะครับ เราจะได้ค่าที่ 20% ที่เพชรเกตนะครับ นักศึกษาก็จะต้องหาปริมาตรของ เมล็ดพันธุ์ทั้ง 3 ชนิดคือถั่วเขียวเมื่อกี้ก็สาธิตไปแล้วนะครับ ต่อไปคือถั่วแดงและข้าวโพดก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับทำเหมือนกันคือที่ 20% 40% 60% 80% และ 100% เหมือนกันนะครับเมื่อเราหาอากาศเข้าไปแล้วเราก็เอา ปริมาตรนะครับแต่ละเปอร์เซ็นต์มาชั่งน้ำหนักนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับเราจะให้เป็นข้อมูลรูปนะครับข้อมูลดิบ เป็นน้ำหนักนะครับและปริมาตรของแต่ละชนิดของ เมล็ดพันธุ์นะครับ นักศึกษาก็เอาตัวเลขเหล่านั้นไปคำนวณนะครับ ประมวลผลตามตารางที่อาจารย์ให้ในแลบปฏิบัติการนะครับคำนวณหาความหนาแน่นได้นะครับไปรายงานต่อไปนะครับ